พี่น้องครับภาพนี้พี่น้องอาจจะไม่เคยเห็นโดนแล้วครับนี่คือการเปียผมนะครับการเปียผมสมัยก่อนนะครับอ่าผู้สาวเพิ่นสิมักเปียผมสิล่ะครับจุดเปียนะครับนี่คือผู้เปียที่แรกก็คืออ่าน้องน้ำฝนนะครับต่อมาก็เป็นน้องน้ำบีนะครับน้องน้ำบีแล้วก็มาน้องน้ำหวานแล้วบัดที่นี่คือซอยกันเปียครับแต่ว่าบัดที่นี่มันยืนเลี้ยงแถวแบบนี้มันก็เลยสิผู้ที่สิบ่ได้เปียก็เลยคือสิเป็นน้องน้ำฝนเขาสิบ่ได้เปียครับมิฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะมีคนมาเปียให้ต่อกับบ่รู้คือกันโอ้ <laughs> อยากเปียให้เขาวะ
มันจะสิแขหัวมันทิ่ม
<laughs> เสียงของมันจิ๋ว
เอ้ยอย่าคืนคำเด้อผมจะแชร์
เออเอาผู้หญิงแถหัวโกนหัวมันเซ็กซี่เด้มันดูดีเด้
เซ็กซี่ยื่นแล้วอันนี้
ผู้ชายถ้าผู้ชายหัวโล้นก็น่าจุบดีเด้
เออ
แถออกมิตรเหาเว้ย
นี่แหละ
เออ
แต่อีนี่ละ
เออ
แหละก็เคยมีหอยใส่ยุ่งกัน
เหาจอหัวเป็นบาดเป็นแผลเต็มน้ำหนองเปีย
อืม
จำคนผิด
อืม
เลือดไหล
เด้
มื้อนี้มาส่งไอ้นั่นกันเถอะล่ะถือกันดีเถอะล่ะหื
นี่วะ
เออพี่น้องครับอันนี้ก็คือน้องน้ำฝนนะครับเป็นคนใจดีเห็นอกเห็นใจลูกผู้หญิงคือกันนั่นคือน้องน้ำหวานส่วนอยู่กลางคือน้องน้ำบีอันนี้น้องเมียตัวจริงคือกันครับพี่น้องแต่ว่าขันเขาสิมาเบิ่งคอนเทนต์ในการสั่งงานสมัยก่อนในยุคของอ่าสายัณห์สั่งงานสมัยก่อนนั่นก็คือคอนเทนต์คือน้องเมียกับพี่ไอ้มันก็ได้เลยครับแต่ว่าการเล่นมันก็แต่คิดแต่ขวางมันเล่นบ่ได้ครับพี่น้องมันเล่นบ่ได้นะครับเล่นบ่ได้มิฉะนั้นจำเป็นต้องตัดคอนเทนต์นี้ออกไปนะครับตัดคอนเทนต์นี้ออกไปอ่าหลายๆคนก็อาจจะสงสัยอีกละเดี๋ยวจังไปฟังชี้แจงช่องสายัณห์บรรลุแล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ตอบคอมเมนต์หลายอยู่ที่ลงอ่าเกี่ยวกับสายัณห์คนสองเมียให้พี่น้องเบิ่งได้สองสามคลิปแล้วละนะครับอันนี้คือน้องบีครับน้องสาวคนที่อ่าสี่ของคนคนที่สามจำไม่ได้
ไม่ใช่
คนที่ห้านะครับอาจจะว่าใครนั่นนะครับพี่น้องแต่เป็นเป็นคนออกคล้ายๆยังล่ะออกคล้ายๆความสนุกสนานจะน้อยเป็นคนมักมวนนะครับน้องบีนะครับบ่มีซีเรียสครับ
เป็นคนขี้เล่นผมบ่เล่นขี้
เป็นคนขี้เล่นบ่มีซีเรียสถ้าสิว่าถึงซีเรียสก็อาจจะเป็นน้องน้ำหวานเนาะพี่หลานเป็นความซีเรียสวะ <laughs> แต่น้องคนกับว่าซีเรียสอยู่แล้วนะครับอืม
เป็นคนเก็บกด
<laughs> ความเจ็บปวดเขาว่าเราไปเจ็บปวดหรอก
เพิ่นเก็บกดนี่ไปน้ำพระธุดงค์นี่
เออเออ
แล้วเพิ่นกลางกดแล้วก็เก็บให้เพิ่น
อืม
นั่นแหละ
ได้ตัวเนาะมันให้ไหม
อืม